สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกๆคน ที่เข้ามาเมืองมาชมของมาวินมื้อนี้ครับ มื้อนี้มาวินก็สิมีควายงามนะครับเด้อมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกัน ตัวนี้เป็นแม่วงเดือนครับชื่อแม่วงเดือน สูงอยู่145ครับแม่นี่ เป็นทายาทของเพชรอุดรครับตัวนี้ เป็นควายเนื้อหนังดีครับ สถานะตอนนี้ท้องยกมงคลครับ ได้5 เดือนแล้วครับ ส่วนตัวน้อยนี่ครับเป็นแม่ลูกคุณนะครับเด้อแม่นี่ก็สูงอยู่150ครับ อยาก50บวกคุณนะครับบ่แม่น50ซื่อๆครับตัวแม่ครับ150บวกไงครับ นี่แหละครับตัวน้อยนี่เป็นลูกของหยกมงคลนะครับเด้อตัวย่างไปหาแม่นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวแม่ครับ ส่วนแม่นี่ฐานะท้องได้2 เดือนกว่าครับ สอดเก่าเจริญไปครับพี่น้อง เป็นควายลำตัวยาวดีครับพี่น้องควายสาวสดดีครับ เงาหางไงไปหางเงาครับพี่น้อง แม่สูง150กว่าเด้อพี่น้องเด้อจักสิกว่าเท่าใดครับนี่ สนใจก็โทรมาสอบถามเรื่องราคากับมาวินเด้อพี่น้องเด้อ โคมนี่ก็เปิดอยู่350,000ดอกครับตัวนี้350,000ส่วนโคมนี้ตัวนี้เปิดอยู่ราคา220,000ครับตัวนี้ครับ สนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกับมาวินกับพี่น้องไผที่กำลังมองหาควายงามสายประกวด ส่วนตัวแม่นี่เป็นลูกของสายของพ่อกล้วยเด้อครับเด้อตัวแม่ แต่ลูกนี่เป็นลูกของไอ้ หยกมงคลครับตัวลูกครับ สถานะในท้องตอนนี้ก็สอเก้าเจริญเขาได้2 เดือนครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นควายอัน ช่วงนั้นลูกมันระบาดหลายครับยังบ่กล้าทับช่วงนั้น พอดีช่วงนี้ อากาศโรคภัยมันก็บ่ค่อยมีสำหรับวัวควายก็เพิ่งจะเริ่มทับครับทับได้2 เดือนแล้วครับ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้มาวินแหน่เด้อเพื่อมาวินสิมี คลิปใหม่ๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกัน เพื่อมีราคาถูกๆงามๆมาวินก็สิถ่ายให้เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นของงามครับ ผู้ใดที่กำลังมองหาควายใหญ่ควายงามอยากได้ควายของดีๆเอาไว้ได้คอกในเรือนนะครับพี่น้องตัวนี้บ่ผิดหวังเลยครับช่วงนี้ สองตัวนี้ช่วงนี้ ก็เป็นควายของมาวินเองครับมาวินก็กำลัง มีธุระใช้เงินคันได้ขายตัวหนึ่งมาวินก็สิเก็บไว้ โคมหนึ่งคันได้ขายโคมหนึ่งมาวินก็สิเก็บไว้ตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ ผู้ใดที่เขามาชมแล้วก็ฝากกด ติดตามให้มาวินเด้อพี่น้อง เพราะว่ามาวินก็เห็นของดีๆงามๆไว้หลายอยู่ครับ ก็บ่ค่อยอยากขายปานใดเพราะว่ามันบ่ค่อยมีกำลังใจพี่น้องมันบ่ค่อยมีคนติดตามให้ก็ฝากติดตามนะครับเพื่อคิดมีกำลังใจดีๆถ่ายพี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนำกันเรื่อยๆสวัสดีครับ